สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวการดานครศิลป์ มาแนะนำเกี่ยวกับห้องสมุดกฎหมายมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ค่ะ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่ www.sru.ac.th แล้วไปเลือกที่หอสมุดกลาง จะขึ้นแถบเมนูด้านซ้ายมือ เลื่อนลงไปด้านล่าง ไปคลิกที่ห้องสมุดกฎหมาย จะขึ้นแถบเมนูด้านซ้ายมืออีกครั้ง ไปคลิกที่ ภายในห้องสมุดกฎหมาย ค่ะ ภาพแรกจะเป็นบอร์ดจัดแสดงพระราชประวัติ ภายหน้าห้องสมุดกฎหมายจะมีหุ่นคนใส่ชุดครุยยืนอยู่ ค่ะ ต่อมาจะพบกับมุมสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต มุมสืบค้นข้อมูลในรูปแบบสื่อมัลติมีเดีย มีบริเวณที่อ่านหนังสือส่วนตัว และบริเวณตู้หนังสือจะจัดวางเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าอ่าน ค่ะ การนำเสนอก็ได้จบเพียงลงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ